ค่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่าปลาทูนึ่งแล้วนำมาทำฉู่ฉี่แล้วจะอร่อย ปลาทูนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย พูดถึงปลาทูนึ่งนะคะ เขาก็สามารถนำมาทำได้หลากหลายเมนูนะคะ อย่างวันนี้นะคะที่เรานำมานะคะ แบ่งปันก็คือฉู่ฉี่ปลาทูนึ่งที่แสนอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณย่าพาเข้าครัวพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาเข้าครัวทำฉู่ฉี่ปลาทูนึ่งค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราได้ปลาทูนึ่งมาจากตลาดนะคะ ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมพริกแกงนะคะ พริกจินดา เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็หั่นฝอยใบมะกรูดนะคะ เราหั่นฝอยแล้วนำพริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะตามด้วยกะทิกล่อง เราใช้กะทิสำเร็จรูปนะคะ เราใช้ทั้งหมดเลย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำทานเอง มีคลิปหลุด <laughs> ค่ะ เราก็จะผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ เราใช้น้ำกะทิสำเร็จรูปนะคะ ขนาดกล่องเล็กนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ค่ะ เราไม่ได้บอกยี่ห้อนะคะ เพราะ ค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็นกะทิคั้นก็ได้ แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ หั่นฝอยครึ่งนึงนะคะ เตรียมไว้โรยหน้าอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกจินดาที่หั่นฝอยลงไป ตามด้วยปลาทูนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเช้าเราก็มานึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลารสดีนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาจัดใส่จานเลยค่ะ ค่ะ การทำอาหารไม่มีผิดมีถูกนะคะ อยู่ที่ความชอบความคิดและจินตนาการนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูนึ่งนะคะ หอมพริกแกง กะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ รสชาติจะออกหวานๆหน่อยๆนะคะ เค็มๆนิดๆ อร่อยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ค่ะ ท้ายคลิปแล้วนะคะ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ ติดตามและทุกการสนับสนุนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ